อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนักเรียนป .ห้า ที่รักทุกคนนะครับ อ่ะวันนี้ก็เรามาเรียนศิลปะป .ห้า ครับกับ ที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้เราเรียนมากี่ สัปดาห์แล้วนะครับ อ่าของป .ห้า มีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วครับใบงานที่ครูให้ทำ ทั้งหมดสามใบงานแล้วก็ แล้วก็ทดสอบอีก หนึ่งใบงานนะครับเป็นสี่ใบงานทั้งหมดนะครับของป .ห้า แบบทดสอบทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาขึ้นบทที่ห้านะครับของเทอมที่สองนะครับ บทที่สองของเทอมที่สองนะครับก็คือการ จัดวางสร้างงานพิมพ์นะครับ การจัดวางสร้างงานพิมพ์นี่อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ที่ครูจะบอกนักเรียนในวันนี้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือสีน้ำนะให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับวันนี้ครูจะบอกให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทำก่อน ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะครับคาบต่อไปที่ต้องเตรียมไว้ก็คือสีน้ำหนึ่งสีน้ำปูกันจานสีนะครับแก้วน้ำต่างๆไว้กระดาษทิชชู่ไว้เช็ดมือต่างๆงานแรกที่เราต้องทำก็คือนะครับ ดอกไม้นะครับงานพิมพ์ภาพจากดอกไม้นะครับวันนี้ครูจะให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์อย่างเช่นสีน้ำ คาบต่อไปนะครับเราจะมาเรียนกันนะวันนี้ครูจะให้นักเรียนบอกให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน นะครับหัวข้อที่เราจะต้องเรียนนะครับ การสร้างภาพจากงานพิมพ์ก็คือ การจัด วางสร้างงานพิมพ์ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือการพิมพ์ภาพจากดอกไม้ หัวข้อใหญ่ๆของมันนะครับมันมีทั้งหมดสามหัวข้อใหญ่ด้วยกัน เราจะทำกันทั้งหมด สามสี่ใบงานด้วยกันนะครับบทนี้ ใบงานที่หนึ่งก็คืองานพิมพ์จาก ภาพ ดอกไม้ งานพิมพ์ที่สองคืองานพิมพ์จากวัสดุต่างๆงานพิมพ์ที่สามคืองานพิมพ์จากแม่พิมพ์กระดาษ มันมีทั้งหมดสามหัวข้อใหญ่ด้วยกัน นะครับใบงานที่หนึ่งก็คืองานพิมพ์จาก ดอกไม้นะครับ ใบงานที่สองงานพิมพ์ภาพจากแม่พิมพ์กระดาษต่อไปงานที่สามก็คือ งานพิมพ์ภาพจากวัสดุต่างๆอย่างเช่นงานพิมพ์ภาพจากถุงพลาสติก งานพิมพ์ภาพจากเศษผ้าต่างๆนะครับ อ่า คาบนี้นักเรียนนะครับดูในหนังสือนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมคาบหน้า นะครับวันนี้อาจนักเรียนอาจจะไม่มีสีน้ำนะครับ อ่าครูก็ให้ บอกอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับคาบนี้มีทั้งหมด กี่อย่างนะครับที่เราจะต้องเรียนคาบหน้าหนึ่ง นะครับสีน้ำนะนักเรียนเตรียมไว้นะครับสีน้ำอุปกรณ์ต่างๆของสีน้ำก็มี พู่กันจานสีนะครับแก้วน้ำ ไว้ล้างพู่กัน กระดาษทิชชู่ไว้เช็ดนะครับต่างๆแล้วก็ งานชิ้นแรกที่เราจะต้องพิมพ์ก็คืองานพิมพ์ภาพจากดอกไม้นักเรียนเตรียมดอกไม้ไว้พร้อมเลยนะครับ ดอกไม้แล้วก็กระดาษนะครับ กระดาษที่เราจะต้องเตรียมนะครับในการใช้สีน้ำก็คือกระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์นะครับเพราะว่ามันจะแข็งหน่อยมันไม่เหมือนกระดาษวาดรูปธรรมดานะครับ เอากระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์นะครับ มันจะได้ไม่เปียก เท่าไหร่นะครับมันจะทนกว่ากระดาษสมุดวาดรูปของเรา นักเรียนจำไว้นะครับอันที่หนึ่งที่เรานักเรียนเตรียมไว้ในคาบหน้าก็คือสีน้ำพู่กันจานสีนะครับแล้วก็ดอกไม้ สมุดวาดรูปสมุด เอ สี่ นะครับ กระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์นะครับไม่ใช่กระดาษ กระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์นะครับถ้านักเรียนมีเตรียมไว้นะครับ หรือในสมุดวาดรูปของเราก็ได้ถ้าหากระดาษ เอ สี่ ไม่ได้นะครับลงในสมุดวาดรูปของเราได้เลย ทุกอย่างนะครับที่เตรียมไว้คาบหน้าเราจะมาเริ่มเรียนกันนะครับ การพิมพ์ภาพจากดอกไม้ นักเรียนเตรียมไว้พร้อมต่างๆนะครับ อ่ะเวลาที่เหลือนะครับครูจะให้นักเรียนคนที่ค้าง แบบทดสอบนะครับบางคนยังไม่ส่งอีกเยอะนะครับป ห้า แบบทดสอบยังไม่ส่งกันหลายคนอีกนะครับคนที่ยังไม่ส่งก็ให้ทยอยส่งมาในวันนี้นะครับในคาบนี้ แบบทดสอบห้าข้อด้วยกันบางคนยังไม่ส่งเลยนะครับ ในการงานที่ค้างค้างอยู่นะครับสามใบงานด้วยกันแล้วก็แบบทดสอบ อีกใบงานหนึ่งเป็นสี่ใบงานนะครับคนที่ค้างอยู่พยายามเคลียร์นะครับเคลียร์จะให้เสร็จนะครับอย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะว่านักเรียนเรียนหลายวิชาไม่ใช่เฉพาะวิชาศิลปะอย่างเดียวนะครับ แล้วแต่ละวิชาก็มีงานให้นักเรียนทำทุกวิชาด้วยกัน นะครับของครูก็งานมันไม่ยากนะครับแค่นักเรียนทำมา อ่านะวันนี้ก็ครูจะให้นักเรียนคนที่ค้างๆนะครับ แบบทดสอบคาบที่แล้วก็ยังไม่ส่งนะครับ ให้นักเรียนเอาขึ้นมาแล้วก็ทำเวลาที่เหลือทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์